หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่ 3 ประจำวันจันทร์ที่ 10 มกราคม 2565 รายการที่ทำให้คุณเข้าใจตลาดเข้าใจหุ้น แล้วก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรูนพันธ์วัฒนวงศ์เหมือนเดิมครับ ครับสำหรับคืนนี้นะครับมาสายไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อตอนเย็นเนี่ยผมก็ไปส่งพัสดุนะครับของรางวัลให้กับเพื่อนๆนะครับผู้ร่วมสนุกนะครับวันก่อนเราทายผลนะครับทายใจฝรั่งว่าจะซื้อเท่าไหร่นะซึ่งปรากฏว่ามีผู้ที่ตอบใกล้เคียงที่สุดมี2ท่านเท่ากันพอดีนะครับก็เลยให้กล่องไป2กล่องนะครับไม่ใช่กล่องสุ่มนะทั้งคู่เนี่ยรางวัลเหมือนกันก็หวังว่าจะชอบรางวัลนี้นะครับก็เดี๋ยววันหลังนะเรามาเล่นเกมเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าพอเรามีเกมในเพจเนี่ยก็ทำให้เพื่อนๆดูสนุกสนานแล้วก็คึกคักกันดีนะครับเอาละคราวนี้เรากลับมาดูเรื่องของหุ้นกันนะครับวันนี้ SET Index ก็จริงๆต้องบอกว่าแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงนะวันนี้ลบไป 0.6% ปิดที่ 1,657 นะครับก็ติดลบไป 0.03% นะครับซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่ต้องบอกว่าแพ้เพื่อนๆนะครับวันนี้เอเชียโดยเฉลี่ยบวกกัน 0.3% นะครับแล้วก็อาเซียนบวกกัน 0.2% ส่วนบ้านเราเนี่ยแทบจะไม่ไปไหนเลยครับแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าอาการของตลาดหุ้นในเอเชียวันนี้เนี่ยมันก็เป็นอาการที่คล้ายๆกันนะคือมันเป็นการเคลื่อนไหวนะครับในกรอบแคบๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูไทม์ไลน์ที่สำคัญในสัปดาห์นี้นะครับไอ้ความเสียวอะนะครับมันจะเกิดขึ้นตอนเช้าวันพฤหัสนะครับเพราะว่าตอนคืนวันศุกร์เนี่ยนะครับที่อเมริกาจะมีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อประจำเดือนธันวาคมนะครับซึ่งในเดือนพฤศจิกาเนี่ยมันอยู่ที่ 6.8% ในเดือนธันวาเนี่ยตลาดคาดกันว่าจะอยู่ประมาณสัก 7% นะครับตลาดก็แอบเสียวว่ามันจะทะลุ 7 หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันแรงกว่า 7 สมมติว่า 7.5 หรือ 8% เนี่ยมันก็ยิ่งเป็นการเร่งให้คุณเจอโรมพาเวลและผองเพื่อนนะอาจจะมีการเร่งนะครับมาตรการนโยบายเข้มงวดทางการเงินเพิ่มขึ้นอีกก็ได้นะครับเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับการประชุมธนาคารกลางครั้งถัดไปนะมันก็อยู่ประมาณสักวันที่ 25-26 นะครับก็ไม่อีกกี่วันถัดจากการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อนะฉะนั้นพอเห็นความเสียวรออยู่ในช่วงของวันพฤหัสใช่ไหมตลาดหุ้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเราเล่นกันเบาๆแล้วกันนะครับไปเล่นหุ้นเล็กหุ้นซิ่งกันก่อนเดี๋ยวไปรอดูวันพฤหัสวันศุกร์ค่อยจัดกันเต็มๆนะครับ คราวนี้การเคลื่อนไหวของ SET Index นะครับตอนเช้าเนี่ยนะครับเราก็เปิดกระโดดเบาๆนะก็เปิดกระโดดไปแล้วก็จากนั้นก็เป็นภาพ sideway ทั้งวันเลยนะครับวันนี้จุดสูงสุดไปอยู่ที่ 1663 นะครับแล้วก็จุดต่ำสุดอยู่ที่ 1654 นะครับจะเห็นว่ากรอบการเคลื่อนไหวนะครับของ SET Index วันนี้เนี่ยค่อนข้างแคบนะครับประมาณสัก 9 จุดเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับพอเราไปดูจุดต่ำสุดของวันที่ 1654 เนี่ยมันก็พอที่จะ imply นะครับหรือเป็นการสะท้อนนะครับแง่มุมบวกบางสิ่งบางอย่างได้นะครับแง่มุมบวกที่ 1 ก็คือว่า 1654 จุดต่ำสุดของวันนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นจุดที่สูงกว่าเส้นค่าเฉลี่ย EMA 5 วันใช่ไหมครับที่ 1653 นะครับที่ผมให้ดูแนวนี้เป็นแนวสำคัญในภาพระยะสั้น คือถ้ายังไม่หลุดตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็แปลว่าในเชิงระยะสั้นอ่ะก็ยังไม่ได้มีอะไรเสียหายก็ยังเกาะในภาพของการเคลื่อนไหวเชิงบวกระยะสั้นอยู่นะครับ ส่วนประเด็นที่ 2 คือพอไปดูจุดต่ำสุดของแท่งเทียนของ Set Index ในวันนี้นะครับก็เป็นสัญญาณที่น่าสนใจนะคือภาษาหุ้นเขาเรียกว่ามันยกโลเป็นวันแรกนะครับเมื่อวานนี้นะจุดต่ำสุดอยู่ที่ 1,650 นะครับวันนี้จุดต่ำสุดอยู่ที่ 1,654 เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ยกโลเป็นวันแรกนะครับแล้วก็จุดต่ำสุดของวันก็สูงกว่าเส้นค่าเฉลี่ย EMA 5 วันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแม้ว่า Set Index อาจจะไม่ได้แบบว่าพุ่งขึ้นถล่มทลายในวันนี้นะแต่อย่างน้อยเนี่ยนะครับการรักษาฟอร์มแบบนี้มันก็เป็นการเหมือนกับสะสมกำลังนะครับเพื่อเตรียมที่จะสู้กันอีกรอบหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกเล็กๆที่น่าสนใจนะครับ คราวนี้มาดูหน้าหุ้นกันบ้างนะครับกลุ่มหุ้นที่ผลักดันตลาดในเชิงบวกวันนี้นะครับก็มีอยู่ 2 กลุ่มเด่นๆนะครับกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มธนาคารกลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่ม Finance นะครับวันนี้กลุ่มธนาคารเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปดูในเนื้อหารายละเอียดน่ะจะเห็นว่ามันเป็นธนาคารแถว 2 ทั้งสิ้นเลยหรือบางคนอาจจะเรียกแถว 3 ก็ได้นะวันนี้ที่ปรับตัวเด่นก็คือตัวของธนาคารกรุงไทยโอ้โหไม่เห็นมานานมากวันนี้บวกมา 2% นะครับธนาคาร KKP นะเกียรตินาคินนะครับก็บวกมา 3.8% แล้วก็ตัวของ TCAP นะบางคนก็อาจจะบอกว่าไม่ได้เรียกว่าเป็นธนาคารแล้วนะก็บวกไปอีก 2.6% นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเห็นว่ามันเป็นกลุ่มสถาบันการเงินที่เป็นแถวท้ายๆนะของกลุ่มหลังจากกลุ่มเรียกว่ายานแม่นะครับสียักษ์เขียวยักษ์น้ำเงินเนี่ยวิ่งกันไปไกลพอสมควรแล้วนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็จะเป็นกลุ่มของ Finance นะครับโดยเนื้อหาเนี่ยเท่าที่เห็นวันนี้เนี่ยมันเป็น Finance ที่มีความพิเศษนะครับอย่างเนี้ยตัวของ ASK นะครับเอเชียเสริมกิจเนี่ยนะครับบวกถึง 11% นะถ้าจำไม่ผิดนะคือแม้ว่ากลุ่ม Finance จริงๆ character ของกลุ่มนี้มันจะเป็นกลุ่มที่ไม่ชอบดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับเพราะว่าพวก Finance อย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังใช่ไหม เขาไม่สามารถระดมเงินฝากได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาจะหาเงินไปปล่อยสินเชื่อต่อนะเขาก็ต้องใช้การกู้เป็นสำคัญเพราะฉะนั้นเมื่อไรที่ดอกเบี้ยนะครับเป็นขาขึ้นนะครับ ต้นทุนการกู้ของเขามันก็จะสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาของกลุ่มไฟแนนซ์เพราะงั้นจริงๆไฟแนนซ์ไม่ชอบดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยสำหรับไฟแนนซ์ที่การเติบโตของสินเชื่อเนี่ยมันรุนแรงถล่มทลายยังไงมันก็มากกว่าการปรับตัวขึ้นของดอกเบี้ยพวกนี้จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าสู้กับดอกเบี้ยขาขึ้นได้นะครับซึ่งอันนี้คือตัวของเอเชียเสริมกิจนะครับเพราะว่าเอเชียเสริมกิจเองเนี่ยเขามุ่งเน้นนะครับในการปล่อยสินเชื่อพวกรถบรรทุกรถเทรลเลอร์อะไรต่างๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะเรื่องของโลจิสติกนะครับโดยเฉพาะการขนส่งทางบก cross border อะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่า บริษัทประกอบรถยนต์เรียกว่าประกอบกันไม่ทันเลยทีเดียวมี demand ความต้องการเข้ามาถล่มทลายนะครับงั้นคนที่ปล่อยสินเชื่อรถบรรทุกแบบนี้ก็ happy นะครับแม้ว่าดอกเบี้ยจะเป็นขาขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดฉันปล่อยสินเชื่อเติบโตได้มากกว่ามันก็สามารถหักล้างได้สบายนะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มไฟแนนซ์นำโดยเอเชียเสริมกิจที่สามารถแหกคอกดันกันขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าภายในกลุ่มไฟแนนซ์มันก็มีอีก sub-sector คือ sub กลุ่มอีกอันนึงที่วันนี้เด่นมากนะครับซึ่งเมื่อวานเราก็เล่าให้ฟังเลยว่าเฮ้ยกลุ่มนี้ลองจับตาดูให้ดีนะก็คือกลุ่มของโบรกเกอร์หุ้นนั่นเองนะครับวันนี้ยังคงเดินหน้าอย่างดุเดือดนะครับวันนี้ตัวของ Asia Plus น้ำบวกมา 8% Country Group Holding นะครับบวกมา 4% Maybank นะครับเอากับเขาด้วยนะครับบวกไป 8% Finansia Ceiling Trinity Ceiling UOB บวก 28% Goldbeck บวกมา 9% โอ้โหก็เรียกว่าสนุกสนานกันเหลือเกินครับกับกลุ่มโบรกเกอร์นะก็มันมี2ไอเดียครับไอเดียแรกก็เป็นเรื่องของมูลค่าการซื้อขายต้นปีที่ออกตัวค่อนข้างสวยใช่ไหมวันละแสนล้านนะครับแต่ผมว่าน้ำหนักตัวนี้เริ่มดูน้อยแล้วนะเพราะว่าวันนี้มันเทรดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ 7-8 หมื่นล้านแต่ว่าไอ้เรื่องที่ตลาดเก็งกันมากก็คือเรื่องของการเข้าสู่ตลาด digital asset นะครับเขาก็บอกว่าเหล่าโบรกเกอร์หลายๆแห่งเนี่ยก็เริ่มมีการคุยกับทางกลต.นะครับเพื่อที่จะบอกว่าขอ license เกี่ยวกับเรื่องของการทำพวก digital asset ต่างๆแล้วนะครับไม่ยอมให้ทาง Bitkub เขารวยคนเดียวนะก็ขอรวยกับเขาด้วยนะครับก็เลยทำให้มีการเก็งกำไรนะครับหุ้นโบรกเกอร์เหล่านี้นะครับก็ถือว่ามากันจนได้นะ ส่วนกลุ่มที่กดตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับที่เด่นที่สุดมันก็จะเป็นกลุ่มประกันภัยนะครับหลังจากเมื่อวานเป็นพระเอกมาดีเลยนะครับแต่เมื่อวานนี้ต้องขออภัยเลยผมลืมทักอย่างหนึ่งว่าต้องระวังกลุ่มประกันบางตัวนะเพราะว่า valuation มันขึ้นมาถล่มทลายมากนะครับวันนี้เนี่ยเราก็เห็นเลยนะครับตัวอย่าง Tip Holding นะครับวันนี้ลดไปถึง 22% นะครับแล้วก็ TVI ก็ลดไปอีก 10% นะครับสิ่งที่เหมือนกันของคู่นี้ที่ปรับตัวลงแรงมากในกลุ่มประกันก็คือว่าตัวของ price to book value นะครับ PBV เนี่ยทั้งคู่เนี่ยสูงถึง 5.6 เท่านะซึ่งสูงมากนะครับในขณะที่ประกันตัวอื่นเนี่ยนะครับเขาจะเทรดกันอยู่ประมาณสัก 1.5 ถึง 2 เท่าไม่เกินนะเพราะงั้นไอ้2ตรงนี้ที่มันมาไกลมากๆกว่านี้มันอาจจะเป็นจังหวะที่สบช่องถูกขายทำอะไรกันนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปหน้าหุ้นวันนี้นะครับกลุ่มที่เล่นวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นกลุ่มแถว2แถว3เลยนะครับถ้าเป็นธนาคารก็เป็นธนาคารเรียกว่าท้ายๆแถวก็กลับมาเล่นกันนะครับแล้วก็เป็น sector ที่คนไม่ได้มองมานานแล้วก็กลับมาเล่นกันเพราะว่ามี story เรื่องของคริปโต digital asset ต่างๆนะครับก็คือกลุ่มของโบรกเกอร์ต่างๆนะครับโอเคซึ่งถ้าเกิดว่าเวลาเราเห็นตลาดหุ้นเนี่ยนะครับมันไปเล่นแต่หุ้นแถว2แล้วก็เป็นหุ้นที่ถูกหมางเมินมานานๆอ่ะมันก็อาจจะพอตีความได้ว่าตลาดเองก็หมดมุกเหมือนกันนะสำหรับการเทรดในช่วงนี้นะครับก็คงจะต้องรอให้ไอ้เทรดพวกนี้จบไปก่อนนะครับถึงจะกลับมาเทรดกันรอบใหม่หุ้นแถว1ก็จะกลับมาเล่นกันอีกรอบหนึ่งนะตอนนี้ต้องยอมเป็น หุ้นแถวท้ายๆก่อนนะครับ เอาละเรามาดูกลุ่มผู้เล่นในตลาดนะครับวันนี้นักลงทุนสถาบันก็ยังคงเดินหน้าขายต่อเป็นวันที่6นะครับวันนี้ขายไปอีก 1,000 กับอีก86ล้านนะครับรวม3วันขอไปรวม6วันกลมๆเนี่ยก็ประมาณ 13,000 ล้านบาทส่วนนักลงทุนต่างชาติยังอยู่กับเรานะครับวันนี้แกซื้อติดต่อกันเป็นวันที่2แล้ววันนี้ซื้อไป 1,371 ล้านบาทสุทธิรวม2วันก็คือไปประมาณสัก 3,000 ล้านบาทกลมๆนะครับเพราะฉะนั้น action ของนักลงทุนสถาบันอ่ะมันยังคงเป็นชุดเดิมครับคือเป็นเรื่องของการขายนะครับจากการที่มีคนมาเรียกว่าขายหน่วยลงทุน LTF นะครับงั้นนัก Fund Manager ก็ต้องส่งออเดอร์ขายต่อไปนะครับแต่ผมเดาว่านะเรื่องของ LTF น่ะมันควรจะจบในสัปดาห์นี้แหละนะครับมันคงไม่ขายกันเป็นเดือนน่ะส่วนใหญ่มักจะจบไปใน 1-2 สัปดาห์เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสัปดาห์หน้าน่ะเราต้องมาเฝ้าดูทีนะว่านักทุนสถาบันน่ะจะเดินหน้ายังไงในเมื่อออเดอร์คำสั่งขายของ LTF มันหมดแล้วเขาจะเดินหน้าเรียกว่าตาม Buffalo คือตามฝรั่งนะครับรีบไล่ซื้อหุ้นคืนหรือเปล่าหรือว่าจะเดินหน้าขายต่อนะน่าติดตามมาก action ของนักทุนสถาบันในสัปดาห์หน้าผมว่าเป็น action ที่ชี้เป็นชี้ตายตลาดหุ้นเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในฝั่งของนักทุนต่างชาตินะครับที่เราเห็นการซื้อติดต่อกันมา2วันนะครับ 3,000 ล้านบาทแบบนี้นะครับผมว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นเหมือนที่บก.โอ๊ตเล่าให้ฟังเมื่อเช้านะผมว่าแกทำการบ้านได้ดีมากเลยนะครับคือแก ไปดูสถิติย้อนหลังมานะครับในจังหวะที่ทางธนาคารกลางสหรัฐเขาเริ่มมีการใช้นโยบายเข้มงวดทางด้านการเงินมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยต่างๆนะครับแล้วมันก็จะสะท้อนไปที่ตลาดบอนด์ที่ทำให้บอนด์มันปรับตัวขึ้นนะเขาบอกว่าในช่วงที่ผ่านมานะเวลาดอกเบี้ยน่ะมันเป็นขาขึ้นนะสิ่งที่สังเกตเห็นคือหุ้นที่เป็นหุ้น value stock นะครับก็คือหุ้นที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากดั้งๆเดิมๆพวกนี้นะครับจะเรียกว่าขยับ ตัวขึ้นได้ดีนะครับไปตามทิศทางเดียวกับดอกเบี้ยในขณะที่กลุ่มที่เป็น growth stock ต่างๆนะเวลามีการปรับดอกเบี้ยขึ้นบอนด์ยิวปรับขึ้นนะพวกนี้นะครับราคาหุ้นจะเคลื่อนไหวไม่ค่อยดีนะครับซึ่งมันก็คล้ายๆกับที่ผมเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมว่าไอ้เรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยน่ะหลักๆก็คือเรื่องของการสกัดเงินเฟ้อนะครับการมีเงินเฟ้อแปลว่าอะไรแปลว่ากำลังซื้อคนมันลดลงนะครับเมื่อก่อนกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ1ชามนะครับมีลูกชิ้นอยู่3ลูกเดี๋ยวนี้จ่ายราคาเดิมนะ1ชามแต่ได้ลูกชิ้นเป็นแค่2ลูกงั้นจะเห็นว่าบนราคาเท่ากันนะครับกำลังซื้อของเรา มันเริ่มลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเวลากำลังซื้อลดลงมันก็แปลว่าอะไรครับแปลว่านักวิเคราะห์ก็ต้องมีการปรับประมาณการรายได้ที่คาดหวังไว้สูงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกแล้วเพราะว่าคนไม่มีตังค์จะซื้อไงมันก็เลยทำให้เป็นภาพของการเรียกว่าต้องมีการ adjust เรื่องของประมาณการต่างๆว่าในจังหวะที่ดอกเบี้ยมันเป็นขาขึ้นหุ้น growth stock ที่ถูกความคาดหวังเรื่องของรายได้จะสูงๆนะมันก็ต้องมีการปรับประมาณการลงมานะครับเราคงจะต้องรอให้การปรับประมาณการมันเรียกว่าสะเด็ดน้ำก่อนนะครับพวก growth ต่างๆมันถึงจะเริ่มกลับมาเดินหน้าได้นะอันนี้เป็นพฤติกรรมปกตินะของในเชิงของการประเมินมูลค่าในการสร้างประมาณการของนักวิเคราะห์นะครับ เอาละคราวนี้มาดูมูลค่าการซื้อขายนะครับวันนี้แหมน่าตกใจนะครับอยู่ที่ 79,544 ล้านบาทนะครับหลังจากออกตัวดีมาตอนต้นปีใช่ไหมวันละแสนล้านนะครับตอนนี้กลับมาเริ่มเหงาๆแล้วนะครับประมาณ 79,000 ล้านบาทนะครับก็ลดลงจากเมื่อวานประมาณสัก 11% นะครับแต่ถามว่าน่ากังวลไหมนะผมว่ามันก็ไม่ถึงกับน่ากังวลนะครับเพราะว่าใครที่อยู่ในประสบการณ์ในตลาดมานานๆนะเวลาหุ้นนะครับหรือว่าดัชนีเนี่ยนะครับมันเซลงมาแล้วก่อนที่มันจะกลับตัวเนี่ยส่วนใหญ่สิ่งที่เราเห็นคือวอลลุ่มมันจะแห้งนะครับคือมันเป็นลักษณะว่าเวลาคนเขาขายหนีตายกันอ่ะมันต้องขายจนหมดจนมันไม่มีแรงขายนะมันถึงจะกลับตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่ดัชนีเนี่ยเริ่มมีมูลค่าการซื้อขายที่มันเบาลงในขณะที่ตัวของแท่งเทียนมันไม่ได้ทำนิวโลไงอันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ มีลุ้นนะมีลุ้นสำหรับการกลับตัวเพราะฉะนั้นใครที่เฝ้าที่จะอยากจะได้หุ้นซื้อปุ๊บแล้ววิ่งกลับขึ้นไปทันทีเนี่ยนะครับช่วงนี้ผมว่าเฝ้าตลาดดีๆนะตลาดมีโอกาสกลับตัวได้เลยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยอย่างที่บอกคือความเสียวน่ะมันอยู่ตอนช่วงของเดือนของวันพฤหัสใช่ไหมงั้นเราก็เฝ้าดูนิดนึงคือถ้าเกิดคืนวันพุธเนี่ยครับตัวเลขเงินเฟ้อมันไม่ได้ออกมาแบบพุ่งถล่มทลายเกินกว่าคาดมากๆน่ะเราอาจจะเห็นการกลับตัวแรงๆตอนช่วงวันพฤหัสได้นะเพราะว่าวันนี้สิ่งที่เราเห็นคือมูลค่าการซื้อขายมันเริ่มเบาลงแล้วแสดงว่าแรงขายมันเริ่มใกล้หมดแล้วนะ ใครที่เตรียมที่จะเล่นโมเมนตัมเรียกว่ากลับตัวแรงๆนะเฝ้าตลาดดีๆช่วงนี้นะครับ เอาล่ะสุดท้ายนะครับไปสู่ประเด็นที่จะส่งผลนะครับต่อตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ เข้าไปดูที่ต่างประเทศในคืนนี้นะก็ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรเท่าไหร่นะค่อนข้างเงียบนะครับในขณะที่หุ้นไทยนะผมว่าพรุ่งนี้จะเป็นการประชุมครม.ใช่ไหมคนก็จะมาลุ้นกันว่าครม.จะมีประเด็นอะไรนะครับผมก็แอบเข้าไปดูหุ้นที่คนเรียกว่ารอเรื่องนี้กันค่อนข้างเยอะก็คือเรื่องของมาตรการสนับสนุนนะครับรถยนต์ไฟฟ้านะครับหรือว่า EV ในบ้านเราที่เรียกว่าเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับก็มาดูว่าหุ้นเหล่านี้พฤติกรรมเป็นยังไงนะครับวันนี้เนี่ย next เนี่ยนะครับ next point นะปรับตัวลง 7% EA ปรับตัวลง 1% แล้วก็ BYD ปรับตัวลง 8% เพราะฉะนั้นนะครับการที่หุ้นเหล่านี้ขยับตัวลงก่อนพรุ่งนี้ประชุมครม.นะครับก็อาจจะพอเดานะอันนี้เดานะว่าพรุ่งนี้ในการประชุมครม.อาจจะยังไม่มีเรื่อง EV เข้าไปพูดคุยกันบนโต๊ะอีกแล้วครับท่านนะครับก็เลยทำให้หุ้นพวกนี้มันขยับตัวลงมานะครับมันก็อาจจะไม่ต้องรีบสวนนะใครที่อยากได้หุ้นพวกนี้นะอาจจะต้องรอกันอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับประเด็นต่างประเทศคืนนี้ไม่ค่อยมีอะไรพรุ่งนี้เรื่องของครม. EV ก็อาจจะไม่มีนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ตัวที่มันจะ drive ตลาดมากๆ มันก็จะเป็นเรื่องของภาพ technical analysis คือภาพของพวกกราฟอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งอย่างที่เล่าให้ฟังตอนต้นรายการว่าทรงของวันนี้มันเป็นทรงที่เรียกว่าพอใช้ได้นะครับ เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น EMA 5 วันยังคงทำงานได้ดีนะครับ ภาพของแท่งเทียนนะครับ เป็นภาพของการยกโลขึ้นเป็นวันแรกนะครับ มูลค่าการซื้อขายวันนี้แม้ว่าจะลดลง 11% แต่มันเป็นการลดลงในจังหวะที่ แรงขายมันก็กำลังเบาด้วยเพื่อเตรียมที่จะกลับตัวในขณะที่มันก็ยกโลขึ้นด้วยไง เพราะฉะนั้นภาพแบบนี้ผมถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะ ก็เป็นจุดที่เรียกว่าเป็นโซนที่น่าเฝ้าอ่ะน่าเฝ้า เพราะว่ามันพร้อมที่จะกลับตัวเร็วๆนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยเวลาเทรดระหว่างวันก็ยังใช้แนวทางเดิมในการตัดสินใจนะ คือถ้าเกิดว่า SET Index เนี่ยยืนเหนือ EMA 5 วันคือ 1653 นะครับ การเทรดเก็งกำไรใน sector อะไรต่างๆเนี่ยก็ยังคงเทรดได้สบายๆนะครับ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงคือถ้าเมื่อไรมันต่ำกว่า EMA 5 วันคือ 1653นะผมว่าก็อาจจะออกมาหยุดดูนิดนึงก่อนนะ เอาให้มันชัวร์ๆว่ายืนนะ 1653 ได้ เราค่อยเข้าไปเล่นกันนะครับ โอเคนะ วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็แนะนำรายการให้นะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ